เด็กๆรู้ไหมคะว่า trick or treat แปลว่าอะไร
ว่าอะไรคะ
หลอกเลี้ยง
แปลว่าอะไรนะ
หลอกเลี้ยงค่ะ
หลอกเหรอ ทุกคนหลอกเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันธีมฮาโลวีนนะคะ ก็คือธีม Trick or Treat นี่เองนะคะ วันนี้เราจะไป
Trick or treat นี่หมายความว่าอะไรคะ trick or treat
หลอกหรือเลี้ยงค่ะ
หลอกหรือเลี้ยงเราจะไปหลอกใครคะ
หลอกคนที่เซ็นทรัล
หลอกใครคะ หลอกใครหลอกใครหลอกใคร
หลอกผีค่ะ
หลอกผีนี่เราไม่ได้เป็นผีใช่ไหม
ไม่ได้เป็นค่ะ
เราเป็นอะไรคะ
เป็นคน
เป็นคนไปหลอกใคร
ไปหลอกผี
วันนี้เรามาในธีม
Trick or Treat นะคะ
Trick or treat นะคะเดี๋ยวเราจะไปแจก ทุกคนนะคะที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีกัน
อันนี้ก็คือกระป๋อง Jack O'Lantern ของพวกเรานะคะ
ค่ะแล้วถ้าเกิด
อันนี้ก็เป็นของพวกเรานะคะ
เราจะให้เขาพูดว่าอะไรอ่ะเราจะให้เขาพูดว่าอะไร
เราจะไปถามเขาว่า trick or treat ถ้าเขาบอกว่า trick เราต้องเล่าเรื่องผีหรือแสดงท่าทางผีหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นการหลอกหรือเป็นการเล่าเรื่องผีอ่ะให้เขาจนกว่าเขาจะให้ลูกอมเรา
โอเคถ้า treat เนี่ยถ้า treat นะคะถ้า treat ยังไงคะน้องมารีนบอกมาบอกน้องเซนน้องมีเดียแล้วก็น้องเซน่าด้วยค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่า trick or treat แปลว่าอะไร
ว่าอะไรคะ
หลอกเลี้ยงหลอกเลี้ยงค่ะ
หลอกเลยแปลว่าอะไรนะแปลว่าอะไรนะบอกก็
หลอกเลี้ยงค่ะ
หลอกเลยครับอะไรบอกกล้องแปลว่าอะไรนะ
หลอกเลี้ยงค่ะ
โอเคหลอกเลี้ยงครับสิ
หลอกเลี้ยงครับ
โอเควันนี้ใส่ชุดเป็นอะไรเอ่ย
แม่มดครับ
เอาแล้วเป็นผู้ชายไม่มาได้ไงอ่ะ
พ่อมด พ่อมดครับ วันนี้มีขนมมาแจกด้วยครับ
เป็นพ่อ โอเคครับโอเคแล้วคนแล้วอะไรนี่ชื่ออะไรคะคนนี้ชื่ออะไร
พี่บ่าวอมเป็นผีครับ
ที่เราเป็นผีอะไรคะ
เป็นผี monster แบบนี้ครับ
เออโอเคเป็นผี monster นะโอเคดิฉันเป็นผีอะไร
ผีมาก้า
Wizard.
ผีมาก้าคืออะไรผีมาก้า teacher เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์โอเค
Yeah.
แฮร์รี่คอปเตอร์แบบนี้เลย
โอเคบอก ทุกคนเราไปเจอกันที่เซ็นทรัล
Trick or treat.
Trick or treat!
ทุกคนมาเลยจะขึ้นแล้ว
เอาเราจะไปหลอกใครดี
เราจะไปหลอกคนที่มาเซ็นทรัลกันค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปหลอกกันนะ หลอกหรือเลี้ยงดีคะ Trick or
เย้
Trick or treat ไป let's go ไปในเซ็นทรัลกันนะคะเอาค่ะ เรามาจาก M Together นะคะ Trick or Treat ถามพี่เขาดู Trick or Treat คะ
ชิมชีครับ
Trick or Treat ครับ ก็ได้ ทีก็ได้ R T มารินพี่บอกว่าทีมารินจะ
ทรีอะไร trick
Trick นั่นแหละ Trick or Treat เอาอะไรนะคะ
trick พี่รู้ไหมคะในวันฮาโลวีนมันจะมีผีตัวหนึ่งที่น่ากลัวมากๆเลยเขาจะมาไล่ฟันคนนะคะ อันนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
จะไล่ฟันคนนะคะ น้องฝาก follow M Together ให้หน่อยค่ะ ช่อง YouTube โอเค เจอกันนะคะ ทีมชายาไอ้บ้าเอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาอีกนิดนึง
โอเค นี่ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ มาให้พี่เราสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่เราทิพย์ครับ หลอกหรือเลี้ยงดี จะให้เราหลอกหรือจะให้เราเลี้ยงครับ
มีเดีย
กลัวไหม กลัวไหม พวกเรามาจากทีม Together ค่ะวันนี้เรามาในทีม Trick or Treat จะให้เราหลอกจะให้เราเลี้ยงคะ Trick or Treat เอา follow หน่อยค่ะ M Together
ได้ครับครับ
ขายดีนะคะขายดีขายดีนะ
ขอดูเอสเตอร์หน่อยค่ะ
โอ้ยเนาะ
ได้
นี่เอาค่ะน้อง
ได้แล้วครับได้แล้วขอบคุณมากครับ
โอเค มาจากไหนคะ อยู่ไหน ไหนๆก็อยากให้พี่หลอกอ่ะน้องก็พี่ขอหลอกอ่ะน้องเต้น เดินท่าลิซ่าหน่อยลิซ่า เดินเดินเดินก่อนเดินก่อนเดินไงดี
Trick or treat หลอกหรือเลี้ยง
เอาเลยดีคะ หลอกเหรอ ทุกคนหลอกเลย ฝาก follow ได้ไหม M Together ช่องน้องมารินน้องมีเดียค่ะคนนี้ชื่อน้องมีเดีย เดี๋ยวเจอกันนะคะน้ององศา น้ององศาโรงเรียนจอยโอเคแทนแทนแทนวันนี้นะคะ ที่นี่เขาไม่หลอกกันนะคะที่นี่ขายจริงค่ะราคาบ้านเริ่มต้นดีเอาไม่ใช่แล้ว ขอบ้าน10 หลังได้ไหม พี่สลิป จะให้หลอกหรือเลี้ยงดีเนี่ยทิ้งเอาทิ้งเลี้ยงเหรอเลี้ยงอะไรดี เลี้ยงลูกออกมาเลยมาเอามาเลยมาเลยนี่มาเลยมาเอาให้พี่ก่อนลูกให้พี่ก่อน ก่อนที่จะเลี้ยงเต้นให้ดูก่อนเพลงอะไรกำลังดังอยู่เอาเต้นให้ดูหน่อย เอาหมูเด้งเอาเต้น1 2 3
หมูเด้ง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  หมูเด้ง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  หมูเด้งหมูเด้งกระโดดดึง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 เต่าหมู
เด้งมาแจกหมูเด้งมาแจกของก่อนหมูเด้งมาแจกของหน่อยโอเค เราเป็นมาจาก M Together นะคะ จะเราให้เราหลอกหรือเลี้ยงดี Trick or Treat เลี้ยงเหรอ เลี้ยงอะไรดี น้องมี20ไหมอะ ฮะไม่ดูกระเป๋ามีเท่าไหร่ไม่ใช่ ฝาก follow หน่อยค่ะ M Together นี่อันนี้ค่ะ อ่ะพี่ให้ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงไป
แบมือฮะ
แบมือฮะ อ่ะ
แม่มือฮะ
โอเค อ่ะ อ๋อ
มันเล่นไม่ได้
ฮะ ไงนะ อ๋อเหรอ ผีกำลังเล่นอะไรอยู่
อันนี้มันจะเป็นโรงเรียนหลอนซ่อนผีค่ะ
โรงเรียนหลอนซ่อนผีนะคะ มาเที่ยวกันได้เลยนะคะ
เป็นยังไงคะ
มารีนหาได้บอกพี่หน่อย
ผีอยู่ข้างในคือแบบน่ารักทุกตัวเลย
พี่ถ่ายได้ไหมพี่ถ่ายข้างในได้ไหม
ข้างในถ่ายไม่ได้
โอเคผีนางรำเนาะ
แต่ว่าถ่ายจากข้างหน้าแล้วก็เอาภาพด้านหลัง
ไหนน้องพาไปได้ไหม
จากด้านหลัง
โอเคไปอ๋อ
หนูกลัวไม่เอาอ่ะ
หลอนซ่อนผีเราเป็นผีเราจะกลัวอะไรล่ะพี่เดีย พี่สม สวัสดีแล้ว หลอนไหมหลอนไหม Trick or treat เอาอะไรบ้าง จะหยิบอะไรมา เอาไปไหน เอาไป
ไม่ไปไม่ไป
แม่นาคมาแล้วนะเวลามีเดียสาธุแล้วสาธุสาธุไว้ยัง
ไม่ไป ไม่ไป
ไป นี่สาธุแล้วสาธุกับเทน่าเทน่าสาธุแล้ว เทน่าสาธุสาธุแล้ว สาธุ เอานั่งตรงนี้กันนั่งตรงนี้กันสองคนเอามารินพูดเลยวันนี้เป็นไงบ้างน้องๆกลัวไหม มารินกล้าไหมเราเป็นผีอ่ะ
ไม่กล้า
เราต้องเข้าโรงเรียนสักนิดนึง
ไม่อยากเข้าโรงเรียนนะน่ากลัว
มีเด็กกลัวไหม กลัวไหมเดี๋ยวแม่เข้าไปน้องโอมน้องหมวยไปไหมฝากเด็กๆ3คน มากันได้นะคะที่เซ็นทรัลนะคะโรงเรียนหลอนซ่อนผีมันน่ากลัวมากไหม
ให้ออกไปดู
โอเคนะโอมไปดูกัน
น่าอมไปเล่นได้ไหมแล้วก็ค่อยมาอธิบายให้น้อง
โอเคไปนะโอม ไปเราจะเข้าโรงเรียนเดี๋ยวเราไปเข้าโรงเรียนหลอนซ่อนผีไป
ไปกับน้ามวย
ไม่เอา
เอาบอกแล้วบ๊ายบายแล้ว มารินอย่า มารินอย่าบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วมีเดียบ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย เอ๊ะน่ากลัวมากเลยเลือดเลือดเลือด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเสือกับน้องมาเลยครับ Happy Halloween